อ่าตั้งใจฟังเทศจบแล้วนั่นให้ผมพากันตั้งใจอุทิศหาอีย้อยมันตาเลือเออ <c oughs> มันโทสะร้าย้นานะมันหายไปเดี๋ยวนี้เขาบอนักโด <c oughs> นะโมตสะภะคะวโะตูอะระหาตู สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุชลธรรมาอากุชลธรรมาอัพัยกตาธรรมาสุขายาเวทนายสัมยุตตาธรรมาทุกขายาเวทนายสัมยุตตาธรรมาอทุกขมาสุขายาเวทนายสัมบุตตาธรรมาติ ณบ,บัดนี้จะได้แสดงในกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่สัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลกยังไม่ได้พ้นทุกข์พ้นภัยยังไม่ท่านเป็นพระอริยะเจ้าทั้งหลายต้องสวยผลของตนเนึ่งเมื่อ ความสุขเกิดขึ้นอันนั้นแปลว่าสุขขายยาเวทนายาสัมปยุตตาธรรมมาเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นอันนั้นเป็นว่าทุกขขายยเวทนายาสัมปยุตตาธรรมมาเมื่อความสุขความทุกข์อะไรไม่เกิดขึ้น <c oughs> ให้เกจ,จิต ของสัตว์ทั้งหลายที่ยังเป็นทุกข์ต้องเป็นวุตตุชนอันนั้นแปลว่าความพักผ่อนไม่เฉวยอะไรทุกอย่างแปกว่ออาอทุกขะมสุขาเวทนาแปลว่ายังมีเวทนาอยู่คือความสวยอันนี้ล้วให้เราทุกคนจงคิดนะว่า <c oughs> ที่ยังเป็นบุตรชนอยู่เนี่ต้องมีการถือการถือทั้งหลายเพนเนวาอุปทานถือความสุขก็สุขเกิดขึ้นถือความทุกข์ก็ความทุกข์เกิดขึ้นไม่ถือถือทุกถือสุขประการใดก็มีเวทนาอันหนึ่งมีอยู่ ในใจของบุคคลผนนู้นั้นอันความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเรายัางเป็นวุตุชนเรายัางเป็นมนุษย์อยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้เราสะสมความสุขคือบุญกุศลเกิดขึ้นให้กิจจิตของตนเมื่อเกิดได้รูปร่างกายอันนี้แล้ว อำนาจแห่งความดีนั่นเองได้อำนวยผลให้ความสุขในชีวิตของตนที่ยังเป็นอยู่หนึ่งไม่เป็นพยาธโลคาสองไม่ทุกข์ลำบากในการอยู่กินสามในการไม่มีใครที่จะมาทำลายเบียดเบียนประการใด ชีตนของตนนั่นเองอายุยืนยาว <c oughs> ห้าตนของตนนั่นเองได้ความรู้ความฉลาดคิดอ่านอะไรปลดปรงดีตลอดไป <c oughs> อันนี้เป็นแรกว่าคือความสุขของมนุษย์ที่ได้สะสมไว้แล้ว ได้มาเป็นมนุษย์อีกก็มีความสุขความสบายใจอย่างนี้ความทุกข์ใดใดที่เกิดขึ้นแล้วในชีวิตและในครอบครัวของตนตลอดเป็นนิดอันนั้นเป็นเรกว่าอกากุชลาธรรมมา <c oughs> คือ อกุศลกรรมคือบาปกรรมใ,ใดๆทุกอย่างที่ได้สะสมไว้แล้วตั้งแต่อเนกชาติเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วตนของตอนเป็นพญาโลคาตนของตอนนั้นขาดตกปกพ้องการใช้สอยประการใดตนของตอนนั้นเองความคิดอ่านอะไรไม่เกิดขึ้น ชีตนของตอนนั่นเองมีบุคคลที่การเบียดเบียนตลอดมาเป็นนิดห้าตนของตอนนั่นเองมีตนาทีอายุสั้นเข้าไปทุกทีหกตนของเต็นของตอนครอบครูเจ้าของไม่มีการเจริญถาวรประกันใ,นใดๆอันนี้พระแนกว่า คือกุชลอกุชลากรรมอกุชลากรรมแปลว่าคือกรรมความชั่วคือบาปใดๆทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นจากที่เราได้เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดร,รัจฉานอันนั้นแปลว่าความดีไม่เกิดขึ้นความชั่วไม่เกิดขึ้น ไม่จะเรื่องเวทนาต้องการอยากจะกินตลอดไปและกลัวความตายอยู่จนตลอดไปเป็นนิดในชีวิตของตนไม่ว่าสัตว์ในบนบกและในน้ำประกันใดใดอันนี้พนแนกว่าคือกรรมความโชวดใดๆทุกอย่างได้ปกปิดอิจ ใจของมันแล้วความคิดอ่านอะไรไม่ออกประกันใดมิจะรู้สึกภาะวะว่าต้องการอยากจะให้ร่างกายอยู่เป็นสุขทน,นั้นเอง <c oughs> <c oughs> นี่บาปกรรมคือเกิดมาจากเมื่อเป็นมนุษย์ทางนั้นเป็นเทวดาแล้วสวยผลความสุข มม่มีทุกข์ใดๆที่จะเกิดขึ้นให้เก่ประกัรร่างกายและจิตใจประกัรใดๆร่างกายของตนก็เป็นสุขใจของตนก็เป็นสุขตาของตนก็เห็นรูปอันงามหูของตนก็ได้ฟังเสียงอันไพเราะ และจมูกของตนก็ได้กลิ่นอันหอมตลอดเป็นนิดปากของตนก็ได้อาหารรสอันดีอร่อยความพอใจตลอดเป็นนิดร่างกายของตนสัมผัสดใดๆดทุกอย่างมิจะเกิดความพอใจตลอดเป็นนิดอันนี้เป็นเรียกว่าพวกเทพทั้งหลาย โดยบุญกุศลที่ได้สะสมไว้แล้วในเมืองมนุษย์ในรับผลความดีอย่างนี้แต่ความดีที่จะเจริญขึ้นไปอีกต่อไปเมื่อหน้าไม่มีมีแต่ความสุขที่ตนของตนที่ได้สะสมมาแล้วอย่างไรในรับผลอย่างนั้นตลอดไป ความทุกข์ของเทพมีอยู่ว่าหนึ่งตนของตนรัศมีไม่สว่างสวยเหมือนกับของคนอื่นมากมายสองพระกายของตนกลิ่นอันหอมนั่นไม่น้อยสามตนของตนนั่นเองและเครื่องนุ่งห่มประกันใดๆไม่สวยงามเหมือนของบุคคลอื่น สี่ตนของตนรูปร่างกายก็ไม่งามเหมือนของคนอื่นห้าตนของตนใจไปมาประการใดบริวารจะเป็นพักผวกเพื่อนผงของตนก็น้อยลงไปหกตนของตนการที่ได้อำนาจประการใดจะเข้าในสังคมใดๆทุกอย่าง ตนของตนต้องกระเด็นออกไปไกลไปไกลไปเทวบุตรเทวดาเข้ามาใดๆตนของตนมีอํำนาจน้อย <c oughs> ในขั้งเมื่อพุทธเจ้าของเราอังกูลเทวบุตรผู้ที่ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าในป่ามหาวันเมืองกรุงกบิลลพัฒ์เมื่อมาที่แรก ตะเกนั่นเองไปนั่งใกล้พุทธเจ้าสดับรับฟังประการใดๆต่อมาเทวบุตรทั้งหลายไหลกันมาเทวดาทั้งหลายไหลกันมาอังกูลเทวบุตรไหลออกไปไหลออกไปไหลออกไปผลที่สุดได้ไปอยู่กลางมหาสมุทรอันนี้แปลว่า ตนของตนนั่นเองได้สะสมทำความดีของตนไว้น้อยเมื่อการให้ทานของตนที่วงทานของตนหกสิบโยชนมีการให้ทานตลอดเป็นนิจหนึ่งพห้าปีให้ทานอยู่อย่างนั่นเป็นนิจการ และผู้ที่รับทานของตอนนั้นเป็นคนผู้ถุกศินเป็นคนที่ไม่สะอาดเป็นคนที่สกปกกประการใดๆอำนาจให้ทานของตอนจนถึงหมื่นห้าพันปีกว่าและถึงปันนั้นมาเป็นเทวบุตรองกูลก็แปลว่าอำนาจของตอนน้อยที่สุด <c oughs> อันนี้เป็นเรียกว่าในการสะสมความดีของตนไม่ถูกต้องไม่ถูกตามระเบียบธรรมะขององค์พุทธะและผลที่ความสุขและอำนาจความดีของตนจึงไม่น้อยลงไปนี่ให้เราทุกคนเทวบุตรเขามีความทุกขอย่างนี้ทานั่นเองเทวาดาทั้งหลายเพราะฉะนั้น ในการไปตกนรกมีแต่ความสวยความทุกข์อยู่ตลอดเป็นนิดความคิดอ่านอะไรไม่เกิดขึ้นได้นึกได้ตั้งแต่ตนของตอนนั่นเองได้รับผลความทุกข์อยู่จนตลอดกันไปเศรษฐีชีคนที่เป็นนักเลงผู้หญิงในศาสนาพุทธเจ้ากัสปะ ลูกของใครมีของใครขอให้มันลูกล้างสวยงามหน้าที่ตนของตนต้องเงินบุกลุกเข้าไปเอามาเป็นภรรยาชั่วคราวตลอดไปเป็นนิดเมื่อเขาตายแล้วไปตกนรกอวจีพ้นจากอวิจีขึ้นมาไปตกนรกโนลูลุวันนรก จมลงไปสามหมื่นปีนอนอยู่พื้นนรกอีกสามหมื่นปีพูขึ้นมาอีกสามหมื่นปีจึงได้คำพูดว่าทุกษาณโูกนะีคนได้สี่คำเท่านั้นเองแปลภาษาเราว่าความดีไม่ได้ทำหนอได้ทำแต่ความชั่วทนนั้นเอง อันนี้เดี๋ยวนี้กันยังอยู่ในรูลุนนรกอยู่ตลอดกันไปอันนี้พิ่นเียกว่าเปรตนรกที่สวยผลความทุกข์ของตนตลอดไปเป็นนิดเสวยความทุกข์อยู่ตลอดอันเปรตทั้งหลาย <c oughs> ที่เขาเกิดเป็นเปรตเล่ยลอนสัญจรอยู่ทั้งบนหลังดิน ภูมิของมนุษย์คนเราอันนี้สวยกรรมความชั่วของตนต่างคนต่างสวยที่บากกรรมเจ้าของตลอดกันไปเปรตหมูหนึ่งผูกมัดตลอดเป็นนิดน้ำไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินและนอนก็นอนข้างติวตลอดไปเป็นนิดอันนี้พลวเปรตหมูหนึ่ง เปรตมูที่สองถูกไฟไหม้จนหมดเนื้อหนังไม่ยังยังแต่กระดูกต่อกันอันนี้เพ่นแนวกับเปรดมูที่สองอยู่หลังแผ่นดินเปรดมูที่สามถูกซับฟันอยู่ตลอดเป็นนิดอันนี้แปลว่าเปตดสวยผลความพุบเปรดมูที่สี่อันนั้นสับทั้งหลายกัด ินเนื้อหนังจนหมดไม่มีอะไรแล้วก็หายไปสัตว์เหล่านั้นกระนุกหรือเนื้อหนังติดขึ้นมาสมบูรณ์เกิดสัตว์กัดกินอีกอย่างเก่าเปรตโมทีห้าไม่มีอะไรกินมีความหิวอยากตลอดเป็นนิดวิ่งเต้นอยู่ในโลกโคกโคกจักรวาลอันนี้เป็นนิจการ ที่ไหนเขาทำบุญไปแล้วก็ไม่ได้กินอะไรทุกอย่างทุกอยู่อย่างนั้นอันนี้พระโลกเปรตสมเพวฉีมีอยู่อย่างนี้ตลอดกันไปอันนี้เปรตอยู่หลังดินที่เมืองมนุษย์คนเราเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายที่สวยผลความทุกข์ของตนอีกพวกผีทั้งหลายในโลก ผ้านุ่งสก,กปรกร่างกายมอมแมมเหมือนกเ,เราทามิ่นหม้อและกลินกายเหม็นที่สุดอาหารจะกินก็ไม่มีกินขี้ดินกินเก็ดไม้กินขี้ไขไ่ไมกินขี้ไข่หินกินไปอย่างนั้นตลอดไปอันนี้แปลว่าโผกผี มันมีผ้านุ่งหม่มเปรตนั่นไม่มีผ้านุงหม่มมีตั้งแต่สวยความทุกข์ตลอดไปผีมูหนึ่งห้าปีของเราเท่ากันกับวันหนึ่งของเขาผีมูที่สองสิบปีของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขาผีมูที่สาม 15ปีของเราเท่ากันกับวันหนึ่งของเขาผีมูที่สี่20ปีของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขาผีมูที่ห้า25ของมนุษย์เท่ากันกับวันหนึ่งของเขาอันนี้ผีก็มีห้ามูเปรตก็มีห้ามูอยู่ในหลังดิน ที่ภูมิของมนุษย์คนเราอย่างนี้เทวดาภูมิมาเทวดาสวยผลความสุขมีโต๊ะเองตั้งเก้าอี้มุมศาสตร์หมอนที่หลับนอนตามสบายใจที่อยู่ใสสะอาดแต่อยู่ตามพื้นเพียงกับมนุษย์คนเราตลอดไปลุคะเทวดา ภาษาที่ห้อยอยูแอบอาศัยต้นไม้แต่เป็นที่อยู่ของเขาอีกต่างหากอากาศธาตุเทวดาเทวดาที่เลื่อนลอยภาษาทในอากาศตลอดกันไปชั้นจตุมหาลาชิกกาและอยู่ชั้นโพกบนสวรว์ยามมา ตาวติงสาตุจิตานิมมานอรดีปริมิตตาสวดีพวกเหล่านี้มีความสุขความสบายใจแต่ไม่ได้เพิ่มบุญกุศลให้แก่จิตของตนพระการใดไม่ได้เพิ่มบาปกรรมใดๆให้แก่ตนของตนพระการใดๆอันเป็นมนุษย์นี้มีความเพิ่ม คือบุญกุศลให้แกจิตของตนมีความเพิ่มบาปกรรมให้แกจิตของตนตลอดกันไปให้เราคิดนึกมนุษย์คนเราเกิดมาในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ทำไมยังสูงสูงต่ำต่ำกว่ากันผู้ที่รวยก็รวยที่สุดผู้ที่ทุกข์ก็ทุกข์ที่สุด ผู้ฉลาดก็ฉลาดที่สุดผู้ที่งโง่ก็งโง่ที่สุดผู้ที่สวยงามก็สวยงามขนาดหนักหนาผู้ที่ขี้เล่ก,ก็แปลว่าหน้าเกลียดไม่ต้องการอยากจะกินข้าวร่วมเป่อนผงกับคนอย่างนั้นตลอดไปอันนี้เราคิดนึกในตัวของเราแปลว่าบุพกรรมที่เขาสะ สมกันมาไว้ของตอนจึงได้ึ้นชื่อสุกขาเวทนาสัมบุตตาธรรมมาสวยแล้วทุกขาเวทนาสัมบยุตาธรรมมาอทุกขามสุขาเวทนาสัมบยุตาธรรมมาเขาได้สะสมไว้แล้วในเมืองมนุษย์กุชลาธรรมมาอกุชลาธรรมมาอพยากตาธรรมมา เมื่อเวลานอนหลับนั้นบุญไม่เกิดขึ้นบาปไม่เกิดขึ้นประการใดๆนี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าเวลาบัดเดี๋ยวนี้ตัวของพวกเราจะตั้งใจสะสมบุญกุศลเกิดขึ้นได้อยู่เพระาะศาสนาของพุทธโคตมะที่ได้วางไว้แล้วห้าพันปียังสมบูรณ์อยู่ ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ค่อยเราคิดอ่านใช้ปัญญาพิจารณาเถิดบุญเราไม่เห็นบาปเราไม่เห็นเห็นแต่ลัทธิมีของบุญเห็นแต่ลัทธิมีของบาปลัทธิมีของบาปคนทุกคนอยากคนหูหนวกตาบอดบ้าบ่าเสจจิตที่ถูดกุดถัง สีองค์ะละคณะปักการใดถูกให้ไล่เห็นใจที่สุดอันนั้นแปลว่าลักมีของบาปบุญกุศลบุคคลมั่งมีล่ำลวยรูปร่างผิวพันวันนะว่าจาสละสฉลุยไปมาเป็นที่รลักให้พอใจของบุคคลทั่วไปอันนี้เพ่นแหลว่าลักมีของบุญ บุญนั้นมันอยู่ในใจบาปนั้นมันอยู่ในใจนี่ให้เราทุกคนเมื่อบุคคลบุญกุศลแรงกล้าที่สุดสามารถใัยชนะสิงความชั่วใดๆในใจของตนใจนั้นไม่ฟุ่งชานใจตั้งได้สมบูรณ์ความสว่างสวย แ้มใสเกิดขึ้นภายในใจของตอนก็รู้จักเหตุผลว่าอันนี้บุญอันนี้บาปอันนี้แปลว่าผกเปรตอันนี้ผกผีอันนี้กรรมความดีและกรรมความชั่วอันนั้นเทวบุตรเทวดาและสวรรค์นรกรู้ได้ด้วยตนเองไม่ต้องมีการถามบุคคลผู้อื่นเพราะบุญกุศลของบุคคลผู้นั้นใช้ ขณนะชิงความโชว์ความสว่างสวยเกิดขึ้นรู้จักได้ทันทีมีให้เราทุกคนจงคิดนึกองค์พุทธเจ้าไม่มีการโกหกมุสาวาประการใดพุทธองค์พูดเป็นความจริงหมดทุกอย่างอันที่ธรรมะขององค์พุทธะที่ได้วางไว้แล้วประการใดๆพอฉะนั้นให้เราจงคิดนึก ตนของตนทุกคนว่าเวลานี้เรายินดีพอใจต้องการอยากจะได้บุญกุศลโดยเหตุเพราะการใดตัวของเราได้สะสมบุญกุศลกันมาแล้วตั้งแต่ก่อนเก่าอันนั้นเองบังคับบัญชากระชิบให้จิตของเราคิดนึกอยู่เสมอ แต่ยังไมทันชัยชนะยังเป็นคนมือดอยู่จนตลอดกันไปนี่ให้เราทุกคนจงเข้าใจว่าตัวของเรามีนิสัยปัจจัยในการความดีของตนแต่ยังไมทันชัยชนะจึงได้ขึ้นชื่อเราเป็นคนบุตตุชนคนมืด หน้าที่ของพวกเราอันจะมีการเกิดต่อไปเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นเทวดาตกนรกไปสู่สวรรค์ชุดแล้วแต่จังหวะตนของตนจะตกให้เวลาอย่างไร <c oughs> นี่ให้เราจงเข้าใจตนของตนทุกคนตลอดไปเป็นนิด เดี๋ยวนี้ร่างกายอันนี้คือใจเป็นเจ้าของบังคับบรญชาอยู่ตลอดเป็นนิดมันดูแลอยู่ปกปักรักษาสารีละร่างกายอันนี้ธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้นำธาตุลมธาตุไฟทั้งสี่ประการนี้ประกอบกันอยู่ธาตุดินได้เก่ของแข็งตั้งแต่ผมขนเล็บหนังเนื้อกระดูกอะไรทุก อย่างอันนี้เป็นถาดดินถาดน้ำก็นำเลือดนำเนื้อนำเหงื่อนำไข่นำหมูกนำหูน้ำตาน้ำลายนำมันไข้ข้อนำมันคุ้นนำมันเปลวและน้ำต่างต่างที่เลื่อนลอยในร่างกายตลอดเป็นนิสถาดลมก็ลมหายใจเข้าหายใจออกอันนี้เปลี่ยนออกที่เย็นแปลว่าอันมันไม่ดีก็ปล่อยออก ไฟอันมันดีกบชูกเขามาเลี้ยงร่างกายอันนี้ได้เจตาดลมอยู่ในร่างกายอันนี้ธาดุไฟความอบอุ่นอยู่ตลอดเป็นนิดในสาลีละร่างกายสำรับหุงต้มในกระเพาะตลอดกันมาเพราะฉะนั้นใจของเราเป็นเจ้าของของสาลีละร่างกาย เมื่อธาตุทั้งทีอันนี้ไม่สม่ำเสมอกันแล้วใจก็หนีทันทีเมื่อหนีไปแล้วบุญตกแต่งเมื่อหนีไปแล้วบาปตกแต่งเมื่อหนีไปแล้วธรรมตกแต่งอันนั้นได้เก่ผกพรมทั้งหลายที่สวยองค์ฌานเพื่อเรียกว่าทรรตกแต่งเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดนึก ตัวของเราทุกคนอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้อายุของพวกเราเที่ยงไหมอันนี้าแปลว่าไม่เที่ยงทุกขาแปลว่าเป็นทุกอนาตาไม่ใช่ตัวตนบอกไม่ได้ว่าไม่ฟังต้องการอยากจะให้หนุ่มแน่นยังเก่าทำไมยังเข้าเกศลาคำคล้า อันนี้และอันนีจามีอยู่อย่างนี้พุทธเจ้าที่ดีวางไว้แล้วอย่างนี้ตลอดกันมาให้เราทุกคนจงคิดอ่านพิจารณาตนของตนทุกคนเราจึงจะได้พบปะองค์พุทธเจ้ามาภายข้างหน้าคือพระศีอรียะจะมาตรัสในโลกสาวกของพุทธเจ้าพระศีตั้งแต่ขั้นพระโสดา ตลอดถึงอาลาหันเก้าร้อยล้านกับเจดสิบล้านแปดแสนห้ามื่นของชาวกอีกหลายหมื่นล้านเราผู้เกิดมาจะได้ชกปะจะได้สักกระบูชาจะได้กราบไหว้ระดับรับฟังจะได้ทำความดีของตนทำที่ถูกต้องทุกร็อกอันดีที่สุดไม่เหมือนอังกูลเทวดา เทวบุตรตนนั้นเมื่อนั่งเขาไกลพุทธเจ้าแล้วเทวบุตรทั้งหลายมากคนหนีออกไปอยู่กลางมหาสมุทรนี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนฝักไฝ่ตั้งใจอยู่เสมอปิน,นิดในชีวิตของตอนเราทุกคนจึงจะมีการเกิดการตายในโลกอีกหลายภพชาติกว่าจะได้พบปะ อง์พุทธเจ้ามาตรัสตอมาายขังหน้านี่ละที่อาตมาได้แสดงในกุศลธรรมาอากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตาธรรมาอทุกขมาุขายเวทนาเยสัมปยุตาธรรมมา พอสมคุรกับกะลเวลาอีหวังก็มีโดยประกาลศาสนีอาตังใจอุทิศหายอโยตเิกอาดาสิมอากาสิมยยติมิตาจะฆ่าเจ้าเมตตานังทักินังทัตตาปุเพกตามนุษย์สลังนาฮิลุนนางวัจุโกราชาวัญยาปริเทวนาณตังเปตาามัฏยา อิวังติทันติยาเตโยอเยนจะโคทกินาทินาทังกัมหิสุปจิตติตาทิคารตังหิตายัจชะทาโสปกปติโสญาติธรรมโมจะยังตาจิตโตเตตานะภูชจะตะกตะอุณละาพลันจะภิกุนุปันนังตุมเฮหิปุญญะจุตังอนาปะกันติภวทุกัพพมมงกลัง ละคันตุสัพป,ปะทิรตาสัพป,ปะพุทธาสัพป,ปะธรรมาสัพป,ปะสังฆานุภาเวนะธาสุทธี